ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Daisy Witchy นะคะ คลิปนี้ Daisy กลับมาในหัวข้อ ใครที่กำลังจะเข้าหาคุณนะคะ ใครที่กำลังอยากจะเข้าหาคุณในตอนนี้นะคะ อ่าเดซี่มีหลังไพ่เพื่อนๆเลือกนะคะ ใจเย็นอย่าพึ่ง อ่าโอเค เลือกกันได้เลยนะคะว่าใครที่กำลังจะเข้าหาเพื่อนๆนะคะ ต้องจัดไหมอ่ะ อ่าเลือกกันได้เลยเลือกกันได้เลย หนึ่งสองสามนะคะ การดูเป็น general นะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ใครคอมเมนต์ไม่ดีเดซี่ขออนุญาตบล็อกนะคะ ไม่รับ energy ลบจากใครทั้งสิ้นนะคะ มาอ่านไพ่ไม่ได้มารับ energy โอเคเนาะ <laughs> เอ่อทำตัวให้มีความสุขนะคะ แล้วความสุขก็จะวิ่งเข้าหาคุณเนาะอ่ะ เลือกกันได้เลยจ้ะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ก็ใครที่ได้กองไพ่ไม่ดีนะคะ อย่าเก็บไปคิดเก็บไปเครียดสนใจดูดวงส่วนตัวทักมาได้เลยนะจ๊ะเดซี่เราตอบตลอดนะคะ <laughs> เราตอบตลอดแต่คิวได้เมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันนะคะ <laughs> อ่ะโอเคเริ่มกันได้แล้วเนาะเรามาเริ่มกันที่กองหนึ่งนะจ๊ะว่าใครกำลังจะเข้าหาคุณ ลักษณะบุคลิกหรือว่าท่าทางอะไรแบบนี้นะคะ แบบสถานภาพการเงินอะไรแบบนี้ <laughs> เขาเป็นใครนะคะว่าใครกำลังจะเข้าหาคนกองหนึ่ง สถานภาพทางด้านการเงินเป็นยังไง เราเล่นนะคะพี่ไพ่อะ ลักษณะค่ะลักษณะ ลักษณะเป็นยังไงจ๊ะ วู้ วู้ใบแรกก็ Death เลยอะ Death Reverse นะคะ อ้าว ว้ายใครนะคุณบล็อกใครอะคะคุณบล็อกใครไป คนเก่าอีกแล้วเหรอคะคนเก่าอีกแล้วเหรอ คนที่ปากไม่ตรงกับใจอะค่ะคนที่ปากร้ายๆคนที่แบบว่าเอาแต่ใจนะคะคนที่เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ คนที่คุณกับเขามีการบล็อกกันละกันนะคะนะคะคนนี้แหละค่ะคนคนเป็นคนที่กำลังจะเข้าหาคุณนะคะคือเขาไม่ยอมจบกับคุณนะคะที่จะบอกคือเหมือนคุณเองอะพยายามจะจบแต่เขาอะไม่ยอมจบคือคุณเดินหนีไปแล้วนะแต่เขาเองก็ ก็ไม่เครียดอะเดี๋ยวสักพักนึงก็ไปเอากลับมาได้นะคะเขากำลังจะกลับเข้ามาหาคุณแล้วนะคะเป็นคนที่หน้าตาดีเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะมีความแบบอือหือเจ้าชู้กุ้มกิ่มนะคะมีความแบบเจ้าชู้กรุบอะอะไรแบบนี้นะคะอ่าคนคนนี้แหละเขากำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เออเดซี่มองว่าคุณกับเขาได้มีการบล็อกนะคะได้มีการแบบ เหมือนเจ็บปวดเสียใจนะคะกันไปในคราวที่แล้วเขาเป็นชาวต่างชาติได้นะคะหรือเป็นคนที่อายุ มากๆนะคะเยอะๆมากๆกว่าคุณเลยทำงานข้าราชการอะไรแบบนี้นะคะ แต่คนนี้ระวังนิดนึงนะคะ มีความเผด็จการสูงมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจนะคะ พูดอะไรก็ อาจจะแบบมีการหลบซ่อนความรู้สึกบ้างอะไรบ้างนะคะอ่ะเดซี่ขอดู The Magician Reverse หน่อยค่ะพี่ไพ่ อืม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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ใบนี้มักจะมาด้วยกันนะคะ ใบที่ว่าเป็นคิงเหรียญกับ The Magician กับหัวคือลักษณะเขาจะคล้ายกันนะคะ ออกแนวว่าทำได้ทุกอย่างเพื่อที่จะได้ ในสิ่งที่ต้องการนะคะ เพื่อที่จะได้เฮ้ยเพื่อที่จะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ เขาจะเขาคือเขาเป็นคนประเภทเดียวกันนะคะ ถ้าไพ่สองใบนี้กับหัวนะคะ เขาคิดเขาคิดมาดีแล้วนะคะ ว่าเขาจะกลับเข้ามาหาคุณยังไงนะคะ แล้วคุณจะต้องกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาด้วยนะคะ เป็นคนที่หัวร้อนง่ายอ่ะนะคะ มีความหน้าเด็กก็ได้นะคะ เป็นคนที่หน้าเด็กหน้าตาดีก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็เป็นคนที่ออกแนวว่า คือถ้าไม่ได้เธอกลับไปฉันก็จะอยู่ตรงนี้แหละ คือจะต้องได้คุณกลับไปนะคะ อะไรที่เขาเล็งเอาไว้ก็คือไม่เคยพลาดนะคะ อืม คนคนนี้ราศีพิจิกได้ราศีเมษได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ธาตุอะไรเอ่ยธาตุอะไรเด่น ไม่มีนะคะ ไม่มีธาตุไหนเด่นเป็นพิเศษนะคะ ก็รวมๆกัน เอ่อ เป็นคนที่ ชอบดื่มก็ได้นะ ชอบสังสรรค์อะไรแบบนี้นะคะ อืม เป็นคนที่เดินจากมาแล้วอะค่ะ เป็นคนที่คุณเดินจากมานะคะ เขากำลังจะกลับเข้ามาหาคุณนะคะอ่ะขอเพิ่มหน่อย พี่ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนนี้คะ ขอเพิ่มหน่อย โอ้โห เขาจะต้องทำสำเร็จแน่นอนนะคะ อืม ดีมาก เขาจะต้องทำสำเร็จแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามตัดเขาออกจากชีวิตนะคะ เขาจะกลับเข้ามาและทำสำเร็จด้วยนะคะทำสำเร็จ คุณกับเขาอาจจะได้ถึงขั้นแบบว่าแต่งงานกันมีครอบครัวนะคะ ที่แฮปปี้มีความสุขกันนะคะอ่าถ้าตัดเรื่องนิสัยไม่ดีออกไปนะคะ หรือว่าเขาอาจจะไปปรับปรุงมาแล้วก็ได้นะคะ หลังจากที่ทำกับคุณเอาไว้แล้วคุณหนีหนีไปเลยนะคะ เขาก็อาจจะไปปรับปรุงตัวแล้วนะคะ มีเกณฑ์ว่าสามารถพัฒนาไปถึงเป็นคนรักได้นะคะอ่าเป็นครอบคุณโอ้ยลิ้น เป็นครอบเป็นครัวกันได้นะ <laughs> เนซี่ขอโทษอ่ะ เฮ้ยบ้าบอ เริ่มโมโหตัวเองแล้วที่แบบพออัดไปสักสามคลิปเริ่มพูดไม่รู้เรื่องนะคะ บ้าจริง อ่ะ เรามาเปิดไพ่อันนี้ดีกว่านะคะไพ่พี่นางฟ้า Angel Answer ว่าอยากบอกอะไร with within in the next few months sorry weeks นะคะ <laughs> อีกสองสามอาทิตย์เขาจะทักคุณมานะคะ Look for a sign รอได้เลย รอดูสัญญาณนะคะ เขาจะมาคลิกไลค์รัวๆ หรือว่าจะมาแบบ เอ่อโทรหาคุณก่อนอะไรแบบนี้นะคะ ดูได้เลยเดี๋ยวมานะคะ เดี๋ยวมา Romance ว้าว เขาจะกลับมาง้อคุณแบบโรแมนติกนะคะอ่าอ่าโอเคเขาอาจจะกลับตัวกลับใจแล้วนะคะคนคนนี้ก็ลองดูนะคะว่าพัฒนากันไปได้ถึงขั้นไหนนะคะเพราะว่ามองแล้ว energy คนนี้ไม่ได้ ไม่ได้เลวร้ายนะคะออกแนวว่าเอาแต่ใจเฉยๆนะคะไม่ได้เลวร้ายอะไรเท่าไหร่นะจ๊ะ อ่ะเราจะเปิดอะไรเราจะเปิดโซเดียกนะคะดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณจะ ไป กายภาพปากมานะคะไปขยับปากมารู้สึกพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ ลัคนาราศีนะคะดาวจันทร์ดาวศุกร์คือกุมนะคะ แอร์นะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะแล้วก็มาร์สนะคะราศีเมษคนนี้มีความเป็นราศีเมษสูงมากนะคะมีไพ่ The Emperor คือเขาจะนิสัยแบบค่อนข้างเอาแต่ใจนิดนึงนะคะเผด็จการนิดนึงเนาะ อ่ะโอเค กองนี้ก็เลิศนะคะไปก่อนนะจ๊ะชาวกองนี้ก็ขอให้คุณสุขสมหวังนะคะได้เป็นครอบเป็นครัวมีเงินมีทองเยอะๆนะคะแล้วก็มีความสุขมีลูกที่น่ารักนี่ฉันมางานแต่งหรือเปล่า <laughs> ฉันมางานแต่งหรือเปล่าอ่าโอเคนะคะก็นี่แหละค่ะเป็นคนที่ เป็นคนที่กำลังจะเข้าหาคุณนะคะนึกว่าอ่านไพ่คลิปแบบ เขาจะกลับมาไหมอะไรแบบนี้นะคะนี่แหละค่ะคนคนเก่านะคะกำลังจะกลับมาหาคุณอ่าโอเคไปก่อนนะคะแล้วมาเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกัน กองไหนกองสองวะทุกคนอ่ะกองนี้ละมั้ง น้องแมวนะคะใครที่เลือกไพ่น้องแมวมาดูกองที่สองนะเดซี่ไม่แน่ใจว่าเดซี่วางถูกหรือเปล่า เบื่อตัวเองอะทำไมเป็นคนความจำสั้นขนาดนี้ อ่ะเรามาดูกันนะคะว่า ใครที่กำลังจะลักษณะนะคะคนที่กำลังจะเข้าหาคนกองสองนะคะว่าเขาเป็นใครนะคะเขาเป็นใครแล้วก็พี่นางฟ้าอยากบอกอะไรพี่ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขานะคะ โอเคเรามาดูลักษณะเขาก่อนนะคะ ขอดูลักษณะคนกองที่สองไม่ใช่ลักษณะคนโอ้ย แป๊บนึงลักษณะคนที่กำลังจะเข้าหาคนกองที่สองเลยค่ะ <laughs> พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ <clears throat> King of Pentacles นะคะโอ้โห oh my gosh น่ากลัว อ่ะสี่ ไม้เท้านะจ๊ะ Judgment โอ้โหเป็นคนที่คุณต้องเจอจริงๆอะนะคะขึ้นไพ่บาปบุญนะคะขึ้นไพ่เวรกรรมห้าเหรียญ เอ่อถ้าถ้าคุณได้เคยแต่งงานมาแล้วนะคะ หรือมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย ออกแนวว่าจะเป็นคนที่เหมือนเหมือนเคย อืมอ่ะเปิดไปเรื่อยๆก่อน The Magician เก้าเหรียญ โอ้โห เพราะคุณระวังให้ดีเลยนะคะ คนที่กำลังจะเข้าหาคุณนะคะ เขาจะมีลักษณะเป็นแบบ เป็นประเภทมีเงินนะคะ เป็นประเภทมีเงินมีทองคือรวยอะนะคะ จะเข้ามาในรูปแบบของ เด็กน้อยนะคะ เข้ามาในรูปแบบของแบบ อืม ขอผมคุยกับคุณได้ไหมครับ คือเข้ามาในแบบ สุภาพเรียบร้อย แต่ว่าจริงๆแล้วคือเป็นเสือนะคะ คนเนี้ยเออคือเป็นเสือจริงๆ แล้วเขาจะเข้ามาตามตื้อคุณนะคะ เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วเช็คประวัติให้ดีนะคะ คุณกองนี้ เพราะว่าขึ้นไพ่สี่ไม้นะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่เก้าเหรียญ reverse นะคะ ซึ่งเก้าเหรียญ reverse เป็นไพ่คนโสดกลับหัวนะคะ ก็เช็คให้ดีเลยนะคะ แล้วขึ้นไพ่ครอบครัวอีก อืม ไม่รู้มีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่านะจ๊ะ คือคนนี้เขาจะเข้ามาแล้วตามตื้อคุณ แล้วก็ขอดู judgment หน่อย อืม Queen of Wands เก้าถ้วยนะคะ คือเขารู้สึกว่าคุณเนี่ย so hot มากเลยอะ่ะ แล้วก็อยากจะเข้ามาหาคุณนะคะ แต่คือมันเป็นคนที่คุณจะต้องเจอนะคะ เป็นคนที่คุณจะต้องแบบเหมือนได้สานความสัมพันธ์กันอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่แบบเหมือนไพ่เวรกรรม เหมือนไพ่แบบ destiny ที่ว่าเราจะต้องมาเจอเขาอยู่แล้วนะคะ แต่เป็น destiny ด้านดีหรือด้านไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เขาจะเข้ามาตือคุณ เข้ามาทำให้คุณแบบ รู้สึกว่าฉันเนี่ยแหละ อือหือ ฉันพราวจังเลย อะไรแบบนี้ คือเขาจะมาตื้อคุณหรือเขาจะเข้ามาหาคุณแล้วสักพักหนึ่งคุณจะต้องเป็นฝ่ายไปตามตื้อเขาอย่างนี้ก็ได้นะ อ่ะ ยังไงอีกล่ะ คนคนนี้นะคะ ให้ระวังจริงๆ เพราะว่าขึ้นไพ่หนึ่งดาบนะคะ ใต้ไพ่สี่ไม้นะคะ ขึ้น ขึ้นหนึ่งดาบใต้ไพ่ครอบครัว เดซี่มองว่าเขาจะปิดบังนะคะ เขาจะไม่ไม่ได้แสดงออกชัดเจนว่าเรามีคนของเรานะคะ เรามีครอบครัวอยู่แล้ว คือเขาจะไม่พูดเลยนะคะ เอ่อ คือคุณดูเป็นเด็กน้อยนะคะ เขาก็จะเข้าหาคุณด้วยเรื่องแบบนี้แหละ อ่ะ ไพ่อยากบอกอะไรไหมคะ ไพ่อยากบอกอะไร สิบถ้วยหัวกลับนะคะ สองไม้เท้า โอเค The High Priestess ให้ระวังว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ สิบแปด บวกนะคะ เขาจะเข้าหาคุณด้วยเรื่อง สิบแปด บวก แล้วทีนี้คือคุณกับเขามันไม่มีทางนะ มันไม่มีทางจะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือไพ่อยากบอกว่าครอบครัวของเขามันไม่สมประกอบก็ได้นะ เอ่อ กับคนที่เขาแต่งงานด้วยอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ดูแลเขาได้ดีเท่าที่ควรอะไรแบบนี้นะคะ ให้แนะนำว่ารอไปก่อนได้ก็รอไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคว้าเขาเข้ามานะคะ เพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะคะ คือ ให้คุณมองไปในอนาคตดีกว่า อย่ามายุ่งกับคนนี้เลยนะคะ อะไรแบบนี้ อืม ระวังว่าจะเป็นเรื่อง สิบแปด บวกนะคะ The High Priestess Reverse ขนาดนี้ อืม หรืออยากลองดูก็ได้นะคะ มันเป็นแบบว่าเจตจำนงของคุณนะนะคะ <laughs> อยากลองดูก็ได้นะคะ อ่า เรามาดูไหนดี อ่า Romance Angel ไม่ใช่ Angel Answer <laughs> มา พี่นางฟ้าอยากบอกอะไรคะ Abundance นะคะ อุดมสมบูรณ์ อืม ตัวคุณหรือเปล่าคะ Meditation brings answers นะคะ เอ่อ การทำสมาธิหรือว่าการอยู่กับตัวเองนะคะ คุยกับตัวเองจะทำให้คุณได้คำตอบในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ในสิ่งที่คุณถามถึงนะคะอ่า the situation will improve นะคะ ก็สถานการณ์มันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ขอให้คุณรอคอยนะคะ ความความรักที่ดี ความรักที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ความรักที่สามารถพัฒนาไปได้นะคะ ก็พี่นางฟ้าแนะนำว่าลองลองอยู่กับตัวเองดูนะคะ แล้วก็คิดดูว่าเราต้องการอะไรกันแน่นะคะ ต้องการความสัมพันธ์แบบไหน ต้องการความสัมพันธ์ที่แบบมันฉาบฉวยแต่พัฒนาไม่ได้หรือเปล่า คือเดซี่แน่ใจว่าพวกคุณไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้นนะคะ อืม วีนัสนะคะพฤษภตุลดาวคนสวยนะคะ คนที่ได้ไพ่วีนัสนี่ออกแนวว่าเป็นคนที่สวยอะค่ะ เป็นคนสวยนะคะ ก็ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าความสวยบางทีก็นำภัยมานะคะ จูปิเตอร์ราศีธนูนะคะ เหมือนเดซี่พักนี้ก็ไม่ค่อยออกจากบ้าน <laughs> ล้อเล่นอ่าออกบ้างนะคะ กลัวไง กลัวแบบว่ากลางค่ำกลางคืนก็คือไม่ออกจากบ้านเลยนะคะ กลัวโดนฉุด ล้อเล่น <laughs> เอิร์ธนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะพฤษภตุล พฤษภตุลพฤษภกันมังกร ธนูนะคะ โอเคไปแล้วนะจ๊ะที่รัก ก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะทุกคน ระวังกลัวกลัวโควิดแล้วยังต้องกลัวผู้ชายอีกอ่ะสืบกันดีๆนะคะเดซี่เชื่อว่า skill โคนันของผู้หญิงทุกคนเนี่ยคือไม่เป็นรองใครนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย อุ้ยแม่หลวงอ่ะกองสามนะจ๊ะไพ่ใบนี้ไม่แน่ใจว่าสลับกับกองสองไหมนะคะใครที่เลือกไพ่สีส้มอันนี้ก็มาดูกองนี้นะจ๊ะ อ่าเดซี่ คิดว่าไม่ได้สลับหรอก หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ อ่าโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะเริ่มกันเลยเราจะมาดูว่าคนที่กำลังจะเข้าหาคุณนะคะลักษณะคนที่กำลังจะเข้าหาคุณเนี่ย อืมเขาเป็นใครนะคะเขาเป็นใครกัน จะเป็นรักแท้ของคุณหรือเปล่าจะเป็นคนโสดไหมหรือจะเป็นคนไม่โสด โสดเถิดนะคะอยากได้ energy ดีๆบ้าง energy fresh fresh อะไรแบบนี้อ่ะเขาเป็นใครคะคนที่กำลังจะเข้าหาคุณนะคะลักษณะคนที่กำลังจะเข้าหาคุณ คือเดซี่เคยทำโพลนะคะ ว่าให้เลือกแบบว่า energy ของคนเก่าหรือคนใหม่อยากได้คนไหนมากกว่ากันก็ คนเก่าก็เยอะคนใหม่ก็เยอะนะคะ คือสูสีกันมากเลยนะคะเดซี่ก็เลยขอทำสลับกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อ่ะเรามาดูลักษณะคนที่กำลังจะเข้าหาคุณนะคะ Five of Swords Seven of Cups อืมเก้าไม้เท้าอ่ะเป็นยังไงเป็นคนยังไงอีก Judgment The Moon เหรอ โอเค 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 ขึ้นไพ่ไม้ไพ่อุปสรรคค่อนข้างเยอะเลยนะคะคุณคนนี้ เออเขาเป็นคนที่อยู่ในลัคนาราศีมีนได้นะคะ เป็นคนธาตุไฟได้เมษสิงห์ธนูนะจ๊ะ เออเป็นคน เป็นคนอะไรได้อีก เป็นคนธาตุลมก็ได้นะคะ ไพ่ดาบก็เยอะ คือขึ้นไพ่ไม้ไพ่ดาบเยอะนะคะเดซี่มองว่าความสัมพันธ์ลักษณะในครั้งต่อไปของคุณอาจจะไม่ได้แบบรื่นรมอะไรมากมายนะคะ อาจจะต้องไปตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ อืมคลุมเครืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะกองนี้เดซี่เปิดไพ่ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเปิดออกมาหกใบแรกมันไม่มีอะไรเลยนะคะ มีแต่แบบไพ่อุปสรรคไพ่ความคิดเยอะนะคะ แล้วทีนี้พอเปิดไพ่เพิ่มอีกก็อุปสรรคแล้วก็ความคิดเยอะเยอะกว่าเดิมอีกนะคะ ก็เดซี่มองว่าเป็นคนที่ออกแนวว่าไม่ชอบไม่ชอบทะเลาะกับใครนะคะ เป็นคนไม่ชอบทะเลาะ เป็นคนเก็บซ่อนความรู้สึก อ่า แล้วก็เป็นคนที่คิดเยอะนะคะ เป็นคนคิดเยอะแต่เป็นคนไม่พูดนะคะ เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนที่ โทษค่ะ เป็นคนที่ เอ่อ เหมือนเขาจะสร้างกำแพงขึ้นมานะคะ เหมือนเขาสร้างกำแพงขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะปกป้องเขานะคะ จากความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้เขาน่าจะเคยได้เกิดความ เกิดความสัมพันธ์แบบร้ายๆมาอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ทำงานเยอะนะคะ ทำงานเยอะทำงานหนักก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่ชีวิตเหมือนต้องฝ่าฟันอะไรตลอดเวลานะคะ เขาจะเป็นคนคิดเยอะคิดมากนะคะ คือไพ่คิดเยอะคิดเยอะเนี่ยขึ้นมาหนึ่งสองสามนะคะสามจากสิบใบ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดหลบซ่อนความรู้สึก อืมเดซี่มองว่าเขาเป็นคนคิดเยอะจริงๆแหละ อ่ะพี่นางฟ้าไม่ใช่พี่นางฟ้า พี่ไพ่อยากบอกอะไรคะ พี่ไพ่อยากบอกอะไร ว้าวสิบเหรียญแปดเหรียญ ว้าว คนนี้ดีนะคะ คือเป็นคนที่ออกแนวว่าคุณกับเขากว่าจะได้ไปประสบความสำเร็จกันต้องผ่านอะไรไปค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ดวงเขาจะได้แบบว่า ดวงเขาจะเป็นใหญ่เป็นโตอะค่ะนะคะ เขาจะเป็นคนคิดเยอะ จะเป็นคนทำงานหนักนะคะ ดวงจะได้แบบใหญ่โต ก็เลยแบบต้องอาศัยความช้านิดนึงนะคะ คือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันจะไปอย่างช้าๆและมั่นคงมากนะคะ ไปอย่างช้าแล้วมั่นคง <laughs> ลุ้นแทบตาย คือแบบตกใจหมดเลยนะคะ อ่าดีนะคะ ดี คือคุณกับเขาเนี่ย ในปลายทางนะคะ อาจจะได้ไปถึงขั้นเป็นครอบครัวกันนะคะ เป็นครอบครัวที่มั่นคงกับคุณนะคะ มากๆคือดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุดมสมบูรณ์นะคะ อบอุ่นมีทั้งความรักมีทั้งเงินทองนะคะ ไม่ได้มีแค่ความรู้สึกไง คือมีมีเงินให้ด้วยนะคะคนคนนี้อ่าเขาเป็นคนทำงานหนักนะคะ แล้วก็ขอให้คุณใจเย็นกับเขานะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่มันจะได้เกิดขึ้นเนี่ย มันจะไปช้ามากนะคะ ขอให้คุณทำใจไว้เลยนะคะ ว่ามันจะต้องช้ามาก อาจจะแบบห้าหกปีได้เป็นแฟน บ้าบอนานเกินไปนะสามปีได้เป็นแฟน หรือว่าแบบห้าหกปีแต่งงานอะไรแบบนี้ คือคนนี้จะไม่ได้เร็วนะคะ จะเป็นคนช้าๆอืม ราศีเมษได้นะคะ ราศีมีนได้ มีความคิดเยอะและมีความแข็งกร้าวไปในตัวนะคะ เหมือนเขาสร้างกำแพงสร้างสร้างตัวตนขึ้นมาเพื่อที่จะ เอ่อ เพื่อที่จะ โทษค่ะ <laughs> เพื่อที่จะทำให้ทุกคนไม่เห็นถึงความอ่อนแอความคิดเยอะของเขาอะไรแบบนี้นะคะ แต่ข้างในเขาบอบบางมากอะคุณบอบบางเหมือนปุยนุ่นนะคะ ราศีมีน ออกแนวว่าแบบ คือฉันสร้าง image image หนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะไม่มีใครรู้ว่าฉันอ่อนแอและคิดเยอะแค่ไหน คือทุกคนจะได้ไม่มาทำร้ายฉันอะไรแบบเนี้ยน่าสงสารนะคุณ คือเหมือนต้องแบบต้องเป็นคนก้าวร้าวเพื่อที่จะแบบ ก็ยังไงอะก้าวร้าวเพื่อปกป้องตัวเองอะไรแบบเนี้ยค่ะ อืม น่าสงสารน่าสงสาร ก็ถ้าเจอเขาก็ดูแลเขาดีๆนะคะ คนนี้ดีนะ เฮ้ย forgiveness นะคะ ไม่ใช่ว่าเจอกันไปแล้วเหรอจ๊ะ อ่า forgiveness นะคะ อาจจะเป็นความรักที่ก่อนหน้านี้มีอุปสรรคนะคะ อ่า romance นะคะ กลับมารอบนี้จะได้มีความโรแมนติกแน่นอนนะคะ reconsider นะคะ ก็ให้อภัยเขานะคะ ลองตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งตัดเขาออกจากชีวิตนะ อ่า ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ เฮ้ยอะคนนี้ก็ได้คนเก่าเหรอ <laughs> อ่าเรามานะคะ เรามาดูกันนะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณ ไม่ก็เขาใจเย็นดิพี่ไพ่ Scorpio นะจ๊ะ ราศีพิจิก Libra ราศีตุล จูปิเตอร์ราศีธนูนะคะ ธนูขายดีมากนะคะพักนี้ อ่ะ พิจิกตุลธนูนะคะ เพรเดซี่ไปแล้ว คิดว่าวันนี้จะสักห้าคลิป แต่คงได้แค่ คงได้แค่สามคลิปนี่แหละ เพราะว่าเดซี่เสียงเริ่มไปแล้วนะคะ พอเสียงไปก็จะแบบงองแง อ่ะเดซี่ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักมาได้เลยนะคะ ทักมาได้ที่แฟนเพจดูดวงกับ Daisy Witchy นะคะ ค่าครูก็เดซี่ทิ้งเอาไว้ให้ตลอดนะคะ ทุกท้ายคลิปเพราะว่าอยากได้ลูกค้านะ ดูเป็นคนงกมากเลยพักนี้แม่แบบแม่ว่าว่าเลือดหน้าเลือดนะคะ แหมคนเราก็ต้องกินต้องใช้ไหมคะแม่อ่ะ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายแล้วมาเจอกันนะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่ support เดซี่นะคะแล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะไม่ดูดวงไม่เป็นไรนะคะเดซี่มาทำคลิปด้วยใจจริงๆนะทำใน YouTube อะเออคือทำด้วยใจให้ทุกคนเลยนะคะก็เออเงินจาก YouTube ก็เป็นของแถมนะคะ <laughs> โอเคไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ